Resident Evil 6.
เปลี่ยนด่านนะครับ
เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวมาลองกันนะครับกับแพท Left 4 Dead 2 เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้
เย่
วันที่ เดี๋ยวระบุวันก่อน วันที่ 5 เดือน 4 2013 นะครับ
Friday April
ส่วนเสียงที่คุณได้ยินนั้นอยู่นั้นคือคนที่จะมาคอกับเราของคริสเลดเพสนะครับผมแต่ว่าจะเป็นในอีกอนาคตอันใกล้นะครับ ชื่ออะไรครับ
เด่นจันเพงครับ
โอเคครับเด่นนะครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวไว้ก่อนโอเคมาเรามาลองกันในโหมด Mercenary สักหน่อยเพราะว่ามันแจกมาให้ในโหมด Mercenary
โอ้
เล่นใครดีวะ
อ้าว
เล่นอลิสดีกว่า ได้ละสตาร์ทเลย ไปกันเลยนะครับผม Mercenary No Mercy Left 4 Dead 2
เย่
ชื่อยาวจุง ตอนตั้งคงไม่ตั้งอย่างนี้หรอกชื่อ ถ้าสงสัยว่า Mercenary คืออะไรกลับไปดูนะครับกับ ของเจ๊นะครับผมที่ผมเคยเล่นไปแล้วนิดหนึ่งไม่ผ่าน เอ้ยไม่จบไม่ใช่ไม่ผ่าน โอ้โหมี First Aid ด้วยเช็ดได้เสียงอย่างล็อก
โอ้
เฮ้ยอย่าถีบเอ้ยไม่ใช่ถีบนะเตะเอ้ากระทืบกระทืบบืด เฮ้ยจืด
ท่าเตะเหมือนของเอด้าเลย
ใช่ก็รู้สึกว่าจะเอาพวกตัวละครเก่ามาใส่เฉยๆแต่เปลี่ยนเพลง เป็นเพลงใน Left 4 Dead เอาหัวโขก
ถ้าเกิดเราใช้ตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นเสียงเพลงเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แล้วทำไมเราต้องมาเล่น No Mercy ด้วยเนี่ย
ก็เพราะมันมีแค่โหมด No Mercy ครับ
อ๋อก็ชื่อมันยังบอกว่าชื่อว่า No Mercy นะลืมเพราะว่าใน Left 4 Dead 2 มันมีแบบ No Mercy ด้วย มันก็เลยให้ตั้งแบบว่า No Mercy นี่เอง นะครับ
โอ้ยซอมบี้เยอะจนไม่มีเวลาไปเก็บ เวลาเลย
โอ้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  เฮ้ยอย่าเตะ โอ้โดนกินแล้วโดนกินแล้วโดนกินแล้ว เพื่อ มันตัวนี้ถ้าทางการเดินเหมือนเพียสอะ เอ้นี่ มี first aid นะแต่ทำอะไรไม่ได้เลยมี first aid ไปทำมะเขืออะไรไม่รู้ เยอะเฮ้ยเอามาดิฟาดหัว
รอไว้ใกล้ตายอย่างเดียว
สุดท้ายเราก็กินยาเหมือนเดิม first aid ช่วยอะไรไม่ค่อยได้หรอก เอาล่ะถ้ากองกันเยอะขนาดนี้นะคลิกบ๊ายบาย คลิก บุ้ม โอ้โหได้กระสุนในโตด้วยเว้ย
เออ
เสร็จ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  โอ้ ตัวนี้มีแต่รู้สึกจะมีแต่ sniper กับปืนพก เฮ้ยเอ เอามาดิไม้เบสบอล สำหรับคนที่เห็นนะครับอย่าตกใจนะครับว่า Left 4 Dead เวอร์ชันใหม่มันไม่ใช่นะครับผมมันเป็น Resident Evil 6 นะครับแต่เป็นใน เป็นตัวละคร Left 4 Dead นะครับผมไม่ใช่ mod อย่างไรทั้งสิ้นนะครับผมทางเกมแจกมาให้เลยนะครับ อย่าหลงว่าเป็น mod นะครับมันไม่ใช่ mod นะครับมันไม่ใช่
ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
mod แจกฟรีได้แล้ววันนี้ส่วนถ้าคุณอยากได้นั้นซื้อเอาเองครับในเกมใน Steam ราคา 39.99 เหรียญนะครับผม เดี๋ยวต้องไปช่วยเด่นก่อน อยู่น้อยเฮ้ยอย่า สุดท้ายก็แดกยา มี first aid ไปข้างหลังเพื่ออะไร เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าไปยิงตัวนั้นสิวะเฮ้ยเอ้ยเอาเฮียเฮ้ยเฮ้ยเร็วเกินเร็วเกิน
ตัวนี้เหมือนเอาตัวละครหญิงทุกตัวมารวมกันเลย
ตาย ตัวเนี้ยท่าทางเหมือนเพียส
sniper ของเพียรด้วย
ใช่ sniper เพียสโอ้โหโอ้เยอะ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 เดี๋ยวกินยาก่อน เอาละเอาละเอาละ อ้าวเฮ้ยเสียอย่างนี้แสดงว่ามีตัวใหญ่มา สำหรับคนที่เล่น Left 4 Dead ควรจะรู้นะครับว่าจะเป็นตัวใหญ่ๆมา ระหว่างที่พูดไปก็โดนแดกไปเป็นทั่วหน้า เฮ้ย Witch เฮ้ยมี Witch มี Witch มี Witch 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 เมื่อกี้นี่ Witch เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ยพี่เห็น Witch เมื่อกี้พี่เห็น Witch
ตัวอะไรครับ
Witch อะตัวที่มันจะกี้ใส่ท่า มี Witch ด้วยเว้ยเย็ดแม่นี่แหละครับเป็นบทพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่ mod ใดทั้งสิ้นนะครับผมเห็น Witch กันไอ้โอ้ Witch แดกอ๋อรู้แล้ว Witch คือตัวอะไร Buckshot Witch คือ Buckshot นั่นเองนะครับเอ้าชิบหาย โอ้โหโอ้ Witch มี Witch ด้วยมี Witch ด้วยกูกลัว Witch ที่สุดแล้วในเกมเนี่ยอุ้ย Witch ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ Witch ยังไม่ตายเหรอตายแล้ว Witch
หมา
โอ้โห นี่นะครับผมเป็นบทพิสูจน์แน่ๆว่าไม่ใช่ mod แต่เป็นที่ทางเกมทำมาให้แท้ๆนะครับผม หมาเหรอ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  มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเสียงตัวอะไรวะ โอ้โหโอ้ยตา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 ยผมกันดิพี่หน่อย กินยาก่อนกินยาก่อน เฮ้ย โอ้โห
เออ อ่า
หมากิน นรกไม่ ถีบ เฮ้ย เฮ้ย โดนระเบิดกันไปซะอ้าวระเบิดแฟลชนะโว้ยถ้าระเบิดแฟลชทำอะไรหมาไม่ได้
โอ้
โอ้โหโอ้โหเยอะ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 
อ่า
อุ้ยระเบิดซะ เยสชิบหายไม่ first aid spray จะตายแล้ว
โอ้ยหมาโคตรเยอะเลย
โอ้โห no mercy การให้105ตัว105ตัวนี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะผมมันเป็นอะไรที่ลำบากมากแล้วไหนจะเจอกับพวกนี้ด้วย เตะเตะเตะ กระทืบ อ้าวโดนกินอีกแล้วโอ้ยโอ้ตาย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  ไม่ได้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 อย่างนี้ตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ตาย โอ้โห เฮ้ยเฮิบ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 
เฮ้ย
อยู่ไหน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 กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
แย่แย่แย่ เกลียดหมาจัง
โอ้โหโอ้โหไม่ถ้าจะเยอะขนาดนี้นะอุ้ยระเบิดไฟไปกิน ชาวล็อกโอ้
หมาหมดยังหมาหมดยัง
อุ้ยเอามานี่ฟาดหัว counter attack เฮ้ยอ่ะ sniper เอ้ากำยิงวืดเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้าเชี่ยใครอ้วกมาวะ เฮ้ยเฮ้ยโดนค้อนฟาดโดนค้อนฟาดหัว เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยมานี่เหล็กฟาดหัว โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยพี่อ้วนมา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 
เออ
เดี๋ยวโอ้โหของ drop เต็มพื้นแล้วนาวแต่เป็นระเบิดแฟลชหมดเลยเพื่ออะไรวะไอ้สัส เก็บของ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  อ้าว กำเก็บเพิ่มไม่ทันเบย เฮ้ยเสียงมาอีกแล้วใครมาวะ โอ้โอ้โหเจ็บ เจอจากนี้พูดได้คำเดียวว่าเจ็บ้เจ็บเจ็บ
โอ ย
เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะโอ้โหเหล็กฟาด โอ้ยเจ็บเจ็บ ตัวอะไรมาวะ เสียงงี้ใช่ว่าตัวอะไรมาสักตัวหรอวะ วิทอีกแล้ววิทอีกแล้ววิทอีกแล้วอีฮาอีฮา อีฮา อีฮาอีฮาที ตบ โอ้ยบัตช็อตกินแอก โหโอ้โหเยอะมากครับเยอะมากครับ นี่คือระดับโหมด No Mercy นะครับผมนี่คือระดับของ No Mercy เอ้ยเอ้ยวิชวิชวิชเจอหมัดต่อย วิชเหรอวิชเหรอ วิชเอ้ยวิชแดกกูแล้วแดกกูแล้วไม่ไม่ไม่โอ้ยโอ้โหวิชกินเลือด เอ้ากดผิดกำ โอ้โห ไม่น่าได้เออรี่เลยไม่มีอาวุธเลยอะมีแต่ snipe
กระสุนก็หมดแล้วด้วย
มีแต่ snipe กับ snipe มีแต่ snipe กับ snipe เว้ย โอเควิทตาย เฮ้ยอะ เราจะทำครบ300ตัวหรือไม่นะครับผมติดตามกันตอนนี้แหละ เอ้ยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร อย่าได้ herb อีกอ่ะเฮ้ยแกยิงอะไรของแกวะ เฮ้อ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  ยิงอะไรยิงอะไร ไอ้เหี้ยพานท้ายปืนฟาดซะเลย อะไรของแก อะไรเอ้าโอ้โหบัชช็อต แหวก นอนแอ้งแม้งเลยทีเดียวเชียว ทางไหนมี herb วะ นะฝั่งนี้ที่มันมี herb เออนี่ไงฝั่งนี้ไงเจอแล้ว
โห
herb
ชนกันเอง
โอ้โหบัชช็อตข้างล่างเลยข้างล่างเลย โอ้ยโดนแดกอีกแล้ว โอ้โหตายตายช่วยหน่อยช่วยหน่อย น่าจะไม่เหลือแล้วแหละครับช็อตนี้
อ๋อ
ไว้อะไรให้ผมด้วยประมาณ5 นาที
ไปไม่ทัน
แล้วครับก็โชว์กันแค่นี้แหละเวลาตายโอ้ ทำเสียงเหมือนดี นี่คือถ้าไม่ใช่ Resident นี่ไม่แยกไม่ออกแล้วว่าเป็น Resident
<laughs>
เดี๋ยวอะไรวะถ้าไม่ใช่ Resident แยกไม่ออกเป็น Resident เมา ถ้าไม่ใช่ Resident นี่คือไม่รู้เลยเพราะว่ามันเอาเสียงของ Left 4 Dead 2 เอาตัวละคร ผีบางตัวถ้าเกิดมีแทงกับ Charger อะไรพวกนี้นี่คือกรี๊ดแตก
มีมินิแทงอยู่ครับ
มี mini tank ด้วยเหรอครับ
ครับ
ลองอีกสักที
แต่ว่าต้องเล่นเป็นด่าน E อะไรอะ บนสะพานอะ
อ๋อต้องเปลี่ยนด่านนะครับแสดงว่าด่านนี้มีวิช ลองเปลี่ยนด่านก็ได้นะ จะไม่เล่นอีกแล้วไอ้นี่เล่นนิกดีกว่าวะ ลองเปลี่ยนด่านก็ได้นะ
เปลี่ยนแล้วครับ
โอเคครับผมเราจะมาลองพิสูจน์กันว่า double mini tank เป็นไงอ๋อคลอช มีลูกซองอะไรอะ เล่นนิกดีกว่ามี speed ด้วย3อันกันตายไว้ก่อน
ตัวเดิมนี่แหละมี Elephant Killer
ปืนฆ่าช้างนะครับ Elephant Killer ตามชื่อตรงตัว โอ้โห No Mercy แล้วมีเฉพาะใน No Mercy ด้วยนะครับผม เสียงก็ยัง Left 4 Dead เหมือนเดิม โอ้โห ชิบหายหยิบปืนมาผิด โอ้โห ปืนถี่มากกระสุนในโตแต่ปืนถี่มากๆ
โอ้ counter attack
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย จิ้ม นี่แหละ พี่สุเดชนะครับผมว่านี่มันไม่ใช่ Resident แต่มันเป็น Left 4 Dead เอ้ย มันไม่ใช่ Left 4 Dead แต่มันเป็น
เออ
Resident โอ้โห ดูขนาดคนเล่นเองยังหลงเองอ่ะว่ามันไม่ใช่อ่ะ โอ้โห เมื่อ Left 4 Dead กับ Resident จับมือกันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
โอ้ มาเรื่อยๆเลย
เฮ้ย จิ้ม ตายซะ
สเปซสเป
จิ้ม ตาย ตัวนี้เหมือน Leon S. Kennedy เป็นแบบนั่นอะ ไอ้ custom one โอ้ โอ้ พระสงฆ์ นี่มันคืออะไรพระสงฆ์
พี่ไผ่ระเบิดครับ
มันคืออะไรพระสงฆ์ พระสงฆ์กระสุน drop เต็มเลยพระสงฆ์ พระสงฆ์ บอกฉันทีมันคืออะไรพระสงฆ์ Counter Attack ยิงหัวแตกครับผม
โอ้โหกระสุน drop เพียบ
โอ้โห พระสงฆ์มันคืออะไรวะพระสงฆ์บอกกูที บอกกูทีมันคืออะไรพระสงฆ์
สไน
ไอ้เปียะ จิ้ม ฟัน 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 ยิง อ้าววืด นรกเขอะ ไอ้ กระสุนในโตดอกบานเลยอะ แล้วคือแบบปืนมันยิงยากมากไม่ยิงอ้าวมาแล้ว ตัวพิเศษมาแล้ว
มินิแทง
ตัวอะไร mini tank Charger เหรอ มันอยู่ไหนเดี๋ยวขอเห็นก่อนขอเห็นก่อนขอเห็นก่อนอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามัน
เห็นว่างั้น
อยู่ตรงไหน แต่เสียงเงี้ยคือเสียงแท้งเลยอ่ะโว้ ท่านมีเสียงไอ้นี่นะชัดเลยว่าเป็นแท้ง โอ้ โอ้โหไม่ใช่ mini tank แล้วครับอันนี้ก็แท้งปกตินี่แหละครับมันคือแท้งนี่แหละ
อ๋อ
โอ้โหแท้งแท้ง
พี่ไผ่ล่อมันมาตรงถังระเบิดได้ไหมอะ
กำลังพยายามวิ่งไปอยู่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 วิ่งไปอยู
อ๋อ เดี๋ยวผมระวังหลังให้
่ ยิงถังไม่ได้อุ้ย โดนไหมเนี่ย เอาล่ะเหมือนแทงจะตายแล้ว เพราะว่าซาวเปลี่ยนแล้ว มันมาอีกแล้วครับมันมาอีกแล้วอ้าวมันไม่ได้มาแล้ว โอ้โห โว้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  โอ้โห นี่นะครับผมมันคือ Resident Evil ยังต้องย้ำกับท่านผู้ชมหลายรอบนะครับผมว่านี่มันคือ Resident Evil นะครับ มันไม่ใช่ Left 4 Dead นะครับผม อย่าแบบโอ้เฮ้ย Left 4 Dead จับมือกับ Resident จริงๆแล้ว ใน Left 4 Dead นะครับเขาก็เอาตัวละครจาก Resident Evil ไปใส่เหมือนกันนะครับผม
แล้วก็เอาสัตว์เอยเอา
แต่เป็นภาคอะไรนั้นก็
ซอมบี้ไปใส่ด้วยเหมือนกันหรือเปล่า ของ Left 4 Dead อะ
ซอมบี้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าใน Resident มีซอมบี้ไม่ได้เด็ดอะไรขนาดนั้น ก็คือจะมีแต่พวกในภาคนี้ก็จะมีแต่ อูนัสทักอะไรนี่แหละ ที่มันของเจคอะที่ตัวที่ไล่เจคอะ เพราะว่าในภาคนี้
อ๋ออันแทงหรือเปล่า
อะไรพวกนั้นแหละ
ถ้าอ่านไม่ผิดนะ
เพราะว่าในภาคนี้มันมีตัวเด่นแค่นั้นที่เป็นซอมบี้ที่เหลือก็เป็นตัวธรรมดา เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายก็เป็นแค่พวก จูบูอะไรพวกนี้ยูโวไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านี้
ดู
สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผม
โอ้
ถ้าอยากเล่น Resident ในภาพแบบนี้
สตีม
ก็ซื้อเอาครับ Steam 3.9.99 เหรียญนะครับ คือโฆษณาถ้าได้ตังโฆษณาจาก Steam ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง แต่คืออันนี้ผมไม่ได้หวังกำไรนะ ผมอยากให้ทุกคนมาเล่นกันเพราะมันสนุกมาก สำหรับคนที่อยากลองเห็นตัว Resident Evil ใน Left 4 Dead ก็ซื้อครับผมใน Left 4 Dead 2 ราคาอยู่ประมาณ กี่เหรียญไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นะครับผมก็คงจะแจกฟรีแหละ เพราะว่าขนาด Resident Evil ยังแจกฟรี ถ้า Left 4 Dead คิดตังก็มีโวยแน่ครับงานนี้ สำหรับผมนะครับผมขอตัวไปลองเล่นต่อแล้วกันนะครับผมกำลังสนุก สวัสดีท่านผู้ชมที่นะครับผม สวัสดีครับ